ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ซึ่งทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ทีมวิจัยนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาจังหวัดน่านในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับคณะ ต่อไปก็
เคยมารับราชการอยู่ที่นี่เราก็ยินดีอย่างยิ่งในการที่จะเป็นตัวกลางนำสิ่งต่างๆหน่วยงาน มา
นำอาหารให้กับนักท่องเที่ยว น่าจะส่งเสริมการปลอดอินทรีย์ที่บ้านป่าตาลนี้ได้
เป็นรองประธานคนที่สองและเป็นประธานอนุปฏิรูปประเทศด้านแรงงาน 5 ปี นะครับ และครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดี ที่ท่านศาสตราจารย์จักรพันธ์สุทธิรัตน์นะฮะสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยก็ได้มามีภารกิจมาปฏิบัติ มาไปนะฮะเพราะเราเองอยู่เดี๋ยวท่านผู้ว่าก็ย้ายแล้วครับเหลือรับราชการอยู่เหลือตั้ง8 ปีผู้ว่าคงไม่เป็นผู้ว่าที่นี่8 ปี ท่านรองผู้ว่าก็เหมือนกันก็เหลือ9 ปีเลยวันนี้รับราชการอยู่ที่นี่เราก็ยินดีอย่างยิ่งในการที่จะเป็นตัวกลางนำสิ่งต่างๆหน่วยงานนี่ก็เป็นกำลังสำคัญของกรรมาธิการด้านแรงงานนะแต่เป็นอาจารย์ที่จุฬามาช่วยพัฒน์นะฮะอันนี้เป็นภาคเอกชนครับเป็นอนุกรรมาธิการ คุณยงศิลป์ยุวธานนท์นะฮะเป็นที่ปรึกษาแห่งประเทศไทยนะในส่วนกลางเป็นรองนะครับ นะ รองประธานสภาอุตสาหกรรมของอนุกรรมาธิการคุณนภศรทุกสุขใส นะครับนักวิชาการประจำคณะนะครับเป็นที่
ทำเมืองเก่ากันได้สำเร็จ มันก็ save เมืองไว้ได้ทั้งเมือง และมันกลายเป็นต้นทุน ที่ประมาณค่าไม่ได้นำอาหารให้กับนักท่องเที่ยว น่าจะส่งเสริมการปลอดอินทรีย์ที่บ้านป่าตาลนี้ได้หนองบัวนั้นวิถีไทยลื้ออยู่แล้ว นะครับ อันนั้นเป็นย่านชุมชนหนึ่งก็คือ ของ
ให้เกิดการรับรู้ว่าน่านเรามีของดีอย่างไรนะครับ เรามี story อย่างไร เรามีเรื่องราวอย่างไรนะครับ จากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเกิดการรับรู้
ไปว่านะคะภายในงานของเราค่ะ ก็จะมีทั้ง 15 อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอำเภอนะคะทางต้นถึงอำเภอทางด้านล่าง ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าศิลปะวัฒนธรรมนะคะ แต่ละพื้นที่